สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไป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 ซอปปิ้ง <laughs> ถ่ายบรรยากาศเธอเบิ่งเด้อพี่น้องอย่าฟ้ารำคาญคอยเด้อ <laughs> มื้อนี้คือคึมคึมอ้าโหลดบัสใหม่คืองามแท้นะ โอ้ยสวยงาม สีงามเลย สีน้ำเงินฉันชอบ โอ้ยผู้บ่าวเฒ่าฮ้องใส่เฮาแล้วรอบหนึ่งขี่ขี่ไปขี่หันไปลบมาอีตาอันนี้ เออมาฮ้องเสร็จแล้วเพไอ้โบกมือยิ้มใส่เฮา ผู้บ่าวเฒ่า ก็ข้ามมามองเบิ่งคลองนี่ก่อนสิพามาเบิ่งกระเทียมป่า <laughs> เบิ่ง งามหลาย มื้อจะสิไปเก็บดอกมัน เอาดอกมันมาพัดเนาะ ฮะเห็นบ่ งามงามไหม เอาดอกมันมาพัด พัดเสือหมู แต่ถ้าห้าบ่เสือหลายมันก็บ่อันนั้นดอกมันก็บ่แม่นว่ากินคือกระเทียมสดดอกเป็นนัวๆคือคือคนเอเซ่หมักนี่แหละเนาะเออ มันก็สิข้ามไปช่องขึ้นเบิ่งดอกไม้ก็งามดำ ดอกดัฟฟดิล ดัฟฟดิล <laughs> อาจสิออกสำเนียงไม่ชัด <laughs> กับบ่เป็นหนังเนาะอือ มันห้าสิข้ามก็ ให้รถคือลายเถอะวะ แล้วค่อยสิข้ามทางก่อนค่อยย้านรถ ทางทางก็ ลั่นลั่นลั่นย่านตาย <laughs> นั่นแหละ รถหลายหลาย ค่อยก็สิฟ้าวหน้า อ้าผู้ว่ามอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์วิบากอื้อ อื้อข่อยมักเจ้าเด้ <laughs> พี่บ้าเนาะทางไฟก่อน ทางทางก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จอดให้ค่อยไหม เจ้าบ่จอดค่อยถ่ายรูปเอาเจ้าได้ เอา number plate นะ <laughs> เบิ่งดอกไม้เหลืองๆอันนี้งามงามพี่น้องนี่ เห็นปะ เป็นดอกเหลืองงามงามบางคนเด็ดดอกนึง งามแห้งเห็นไหม เป็นหญ้านั่นแหละอ่า แต่ว่างามมึงอ้านี่จะคือผักเหนาะบ้านเฮาเลยเห็นไหม <laughs> ก็คือเบอร์ผักเหนาะเลยแต่ว่ามัน อันนี้ก็กินได้ได้พี่น้องเอ้ยนี่อันนี้ เบอร์หญ้าอันนี้ค่ะ เขาฮ้องลาเดนได้บ่ลาเลดาเลนลายเออ กินกระแซบ เพราะว่าเคยกินแล้วขม คือผักกระเดาเนี่ยแหละกินกับก้อยเนื้อโลสุกๆดิบๆ <laughs> คนคนหมักสุกๆดิบๆเนาะเออ ถ้าสุกสุกเลยก็บอกกิน ถ้าดิบเลยก็กินอยู่ เออ มาจ้าถึงแล้วจ้า ปิดวิดีโอแล้วก็เปิดอีกอ่ะนะเดี๋ยวมันหมดก่อน มาแล้ว ที่เก่าเวลาเดิม เส้นบีดแต่ข้าวเหนียวบ่มี ข้าวเหนียวมาเบิ่งแต่เมื่อวานนี้ ไม่มีก็เลยให้เทวดาสั่งให้ ห้ากิโล อัน ยี่สิบสามปอนด์ ตกกิโลละสี่ปอนด์กว่าเนาะ นั่นแหละ ก็บ่เป็นอย่างดอก ก็กินได้หึง มามาเอารถก่อน ให้ย่ายเอาก่อน วนมาทางนี้ทางหลังนะ เนี่ยวนมาทางนั้น เอามาทางนี้ ก่อนเงินใส่ก่อน นั่นแหละ อึ๊บ ไปก่อนพี่น้อง ไปข้างในก่อน มาจ้ามาซื้อกล้วยก่อนจ้า กล้วยก็เสิร์ฟถุงไว้เนาะบ่มแล้วมันก็เฮมันสุกแล้วนะ เอาแบบนี้อืม นี่ เพราะว่ากินทั้ง ผู้บ่าวก็กินเฮาก็กินนะ ผู้เฒ่าดาวดากสองท่านโอ้ยหมักแตงโมข่อยคือมีโอ้มีสองหน่วย มีสองหน่วยเบิ่งเขาสิค้นเอาทั้งเตอก่อนเนอะมันมีทั้งเตออยู่พี่น้อง <laughs> ย่านมันไล่เป็นอันนี้ย่านเม็ดย่านเม็ดมันเยอะคืออันที่เขาซื้อเมื่อนะ อ้าวพอเป็นยังละอืม เม็ดใหญ่กับเม็ดละได้ซื้อแล้วเนาะ บ่เป็นยัง ว่าสิซื้ออย่างเนาะเออว่าสิซื้อมาแอปเปิล ซื้อมาแอปเปิลอัน ไปไว้ไปอัน กินมองทำงานน่ะนะเออ เพิ่นอันวิตามินน่ะนะ <laughs> เพิ่นอนามัย <laughs> ไปวนมาทางนี้ สิเฮ็ดรถพอกให้ผู้บ่าวกินมื้อนี้นะ บอกเพิ่นแล้ว พอแล้ว สิซื้อมันฝรั่ง ซื้อแล้วจ้าเดี๋ยวมาซื้อลอตเตอรี่ก่อนแล้วจะไปเช็ค ซื้อลอตเตอรี่ก่อน ซื้อลอตเตอรี่ก่อนพี่น้อง <laughs> ซื้อทุกวันเสาร์ <laughs> หัวกันนะบัดนี้ ซื้อได้ค่อยเผื่อมันถึกเนาะ <laughs> ผู้บ่าวเร็วๆน่ะ ค่อยฟ้ามาเรียนหนังสือได้นี่ ครูสิสอนมานี่เออ ครูให้สอบ Life in the ยู เค คิดกันอีกละ ก็เพิ่นได้สอนเฮานะ ก็อย่าเรียนเองเพราะมันมี มันมีอันเขาเขาเบิ่งอยู่คำทึคำเผอเขามีให้เฮาลอกให้เฮาจำนะนะ
So are you going to Burl this year or no?
Hello, can I have for tonight please?
Yeah.
ซื้อลอตเตอรี่
Okay.
Twenty pounds. Okay, that's lovely. Thank you.
Thank you. ไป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 เช็คบิลแบบนี้เบิ่ง อันอาหารลูกก็ต้องได้ซื้อพี่น้องเอ้ย เลี้ยงเลยเอ็นอะไรซะเนาะสัตว์ก็ได้ โอ้ยคืออยากกินข้าวปุ้นแท้แน่มัน <laughs> ได้ข้าวปุ้นกินจะบ่ บ่ละ อึบอึบ โอ้ยคิดอยู่ในเฮือนว่าสิซื้อหยังนอ ลืมละ เดี๋ยวกลับมาก่อน เดี๋ยวกลับมาก่อน กลับมาคิดใหม่ก่อน <laughs> โอ้ยนั่นนี่ล่ะ เออถ้าบ่เจลผู้บ่าวก็มีแล้ว เออมีหมดแล้วบ่ซื้อดอก ถ้าว่าขาดอย่างกับวันศุกร์ยังซื้อก็แล้วกัน ไป ไปละ โอ้ คนคือหลายแท้ ไปนี้ เอ้ย ยาสีฟันเจ้าของแม่นล่ะ เอ้ยเนาะอืม นี่เราใช้ตัวนี้ใช้ตัวนี้ดี มันแดงค่ะนะเออ ปกติสีสีน้ำเงิน แต่ว่าเอาสีแดง โอเคผู้บ่าวข้างหลัง มาแล้วมาแล้วรอคิวแล้ว ดูก่อนสิ แต่หมักบ่าวนี้เราเร็ว บ่าวนี้อ่ะ ลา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  ดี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  อ่ะสิเช็คบิลก็ได้พี่น้องเด้อเนาะ คลิปนี้ไว้สำนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ